ตอนที่ 42 พลังความเคลื่อนไหวอันมืดมิดทั้ง9ชั้น ตูม ทันใดนั้นเองบนร่างของหลงเฉินได้ปะทุพลังขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง จนทำให้อากาศเบื้องบนเกิดความแปรปรวนไปทั้งหมด พลังอันน่าหวาดกลัวนี้แผ่ซ่านความเย็นยะเยือกไปทั่วทุกขุมขน จนทำให้ผู้คนทั้งหมดรู้สึกจมดิ่งไปในหุบเหวอันมืดมิด นั่นมันอะไรกัน แม้แต่เหล่าขุนนางเองก็ยังนั่งไม่ติดเก้าอี้ ทุกสายตาจ้องมองไปที่ด้านหลังของหลงเฉิน ที่บัดนี้ปรากฏเส้นพลัง ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ทั้งหมด7สายพัวพันกันเป็นเกลียว เขาอยู่ในพลังขั้นก่อรวมเพียงระดับที่7อย่างนั้นเหรอ หลงเฉินผ่านการต่อสู้ฟาดฟันกับผู้คนมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่เคยแสดงพลังแห่งการฝึกยุทธออกมาอย่างชัดเจนเหมือนครั้งนี้มาก่อน ผู้คนต่างคาดเดาไปวุ่นวายว่าเขาคงจะเข้าสู่ขั้นก่อโลหิตได้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าของทุกคนสายตา กลับเป็นเพียงพลังในขั้นก่อรวมเท่านั้น ประกายแสงของการระเบิดพลังของหลงเฉินทั้ง7สายนั้นเป็นสิ่งยืนยันว่า เขายังอยู่ในพลังขั้นก่อรวมระดับที่7อย่างแน่นอน แต่ด้วยพลังสภาวะเช่นนั้นจะใช่เพียงระดับ7อย่างนั้นเหรอ เหล่าขุนนางต่างถกเถียงกันกับพลังอันมหาศาลที่พลุ่งพล่านออกมา การปะทุพลังของหลงเฉินนั้นช่างน่ากลัวจนเกินไป ไม่ว่ามองอย่างไรก็ไม่เหมือนกับพลังของผู้ที่อยู่ในขั้นที่7เว่ยชาง เซี่ยฉางเฟิงและพรรคพวกต่างสะดุ้งตัวโยนออกมาพร้อมกัน นี่ถือเป็นครั้งแรกของพวกเขาที่ได้พบผ่านกับเรื่องเฉกเช่นนี้เลยก็ว่าได้ ปึก ใต้ฝ่าเท้าของหลงเฉินก็เสียงระเบิดดังขึ้น จนพื้นเวทีสั่นไหวเสียงดังเอียดอาด เงาร่างหนึ่งพุ่งเข้าหาวางซานอย่างรวดเร็วประดุจประกายแสงหนึ่งอย่างไรอย่างนั้น เขาพุ่งหมัดออกไปพร้อมกับหอบสายลมปั่นป่วนอยู่โดยรอบ ปลายของคมหมัดรวมเอาไว้ด้วยพลังแห่งฟ้าดินอันมหาศาล พุ่งเข้าไปยังร่างของวางซาน วางซานส่งเสียงดังชี้ขึ้นมา ร่างกายของเขาสั่นเทิ้มไปมาจากการปะทุพลังไอโลหิต ที่ระอุขึ้นมาท่ามกลางอากาศ จนสายลมปั่นป่วนขึ้นมาเช่นเดียวกัน จากนั้นเขาก็สวนหมัดข้างหนึ่ง ตูม เสียงกระแทกของสองคมหมัดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทุกสารทิศ ความรุนแรงของพลังที่เข้าปะทะกันแผ่กระจาย จนฝุ่นตลบอบอวนไปทั้งบรรยากาศ ตูม ตูม หลงเฉินไม่รีรอให้มีการตอบสนอง เขาออกหมัดด้วยพลังอันมหาศาลติดต่อกันไปอีก3ครั้งอย่างบ้าคลั่ง ราวกับพายุฝนฟ้าคะนองในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด หวางซานร่ำร้องออกมาด้วยความเกรี้ยวกราด หลังถูกแรงกระแทกไปถึง3ครั้ง บรึม เสียงระเบิดเกิดขึ้นเป็นระลอกดังต่อเนื่องกัน ฝุ่นลอยคละคลุ้งไปทั่วบรรยากาศจนแทบจะไม่เห็นการเคลื่อนไหว เศษไม้ปลิวว่อนไปทั่ว ผู้คนรอบเวทีในระยะ100 คืบไม่อาจที่จะทานรับพลังที่ปะทุออกมาอย่างไม่วางมือได้ จนต้องถอยร่นออกไปหลายก้าว ตูม มีเพียงเสียงระเบิดครั้งเดียวในรอบนี้ ความเงียบสงัดเข้าครอบงำบริเวณโดยรอบอากาศ เริ่มมีไอฝุ่นจางลง ปรากฏให้เห็นถึงร่องรอยของความเสียหายของเวที ร่างของชายหนุ่มสองคนกำลังยืนประจันหน้ากันอยู่ สายตาทั้งคู่จ้องมองอีกฝ่ายอย่างเป็นเอาเป็นเอาตายอยู่บนเวที คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะยังมีพลังออกมาได้ถึงสองกระบวนท่า หวางซานแสยะยิ้มขึ้นมาพร้อมกับปาดโลหิตที่ไหลออกมาจากมุมปาก ในตอนนี้หลงเฉินได้กลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ตนหนึ่ง เขามีพลังมหาศาลจนน่าตกใจ แม้แต่หวางซานที่ไหลเวียนลมปราณเพื่อทำการป้องกันร่างกายเอาไว้แล้ว ยังได้รับบาดเจ็บได้ สิ่งที่เจ้าคิดไม่ถึงยังมีมากนัก ข้าไม่ได้มีเพียงแค่สองกระบวนท่านี้เท่านั้น เจ้านั้นยังไม่คู่ควรที่จะใช้โลหิตของพี่น้องแห่งข้า มากระตุ้นโทสะของข้าขึ้นมา จนข้าต้องบ้าบิ่นขึ้นมาเช่นนี้ คนอย่างข้านั้น หากได้คลั่งขึ้นมาแล้ว แม้แต่ตัวข้าเองก็ยังหวาดกลัวในตัวเอง หลงเฉินกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา <laughs> วาจาใหญ่โตซะจริง เจ้าคิดหรือว่าข้าน่ะจะมีความสามารถเพียงแค่นี้ วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเป็นเหมือนแมลงที่ถูกเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของข้า จงเบิกตาของเจ้าดูให้ดี ว่าสิ่งใดเรียกว่าพลังฝีมือที่แท้จริงกัน ปึก วางซานตะโกนออกมาอย่างดุดัน พลันทั่วทั้งร่างก็ปะทุพลังพลุ่งพล่านออกมามากกว่าเดิม ที่ประลองกับหลงเฉินไปเมื่อครู่นั้น เขาใช้พลังของขั้นก่อโลหิตระดับที่4เท่านั้น แต่บัดนี้กลับเริ่มพุ่งพลังขึ้นสูงพรวดๆไปเรื่อยๆจนน่าตกใจ ระดับที่5ระดับที่6ระดับที่7ปรมาจารย์เหวินฉีทอแววตาเป็นกังวล เขาคิดไม่ถึงว่าหวังซานผู้นี้ จะซ่อนเร้นพลังยุทธเอาไว้มากมายถึงเพียงนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นถึงยอดฝีมือขั้นก่อโลหิตตอนปลายแล้ว ขอบเขตพลังขั้นก่อโลหิตระดับที่3และระดับที่4นั้นนับว่าหาได้ยากยิ่งแล้ว แต่นี่ระดับ6ระดับ7ก็ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึง แทบจะต้องพลิกแผ่นฟ้าเพื่อค้นหากันเลยทีเดียว พลังการต่อสู้ของชายผู้นั้นพุ่งสูงมากขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผู้คนมากมายต่างขนลุกชันด้วยความหวาดกลัวในขุมพลังอันเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมา หลังจากที่ผู้ฝึกยุทธได้เข้าสู่ขอบเขตพลังขั้นก่อโลหิตแล้ว ก็จะถูกแบ่งระดับขึ้นเป็นตอนล่างตอนกลางและตอนปลาย เพื่อใช้เป็นการวัดขีดจำกัดของพลัง หวางซานได้ปะทุพลังขั้นก่อโลหิตของเขาขึ้นมาจนถึงระดับที่7สายโลหิตทั่วทั้งร่างร้อนระอุขึ้นมาคล้ายกับมีธารน้ำสายหนึ่ง ไหลเข้าสู่กองเพลิงบรรลัยกัลป์อย่างไรอย่างนั้น เจ้าหนู ยอมรับซะเถอะ เวลาตายของเจ้าได้มาถึงแล้ว หวางซานกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ แววตาจ้องมองไปที่หลงเฉินคล้ายกับสัตว์ดุร้ายตัวหนึ่ง ทันทีที่เขากางแขนออกสายลมอันพริ้วไหว ก็ได้พัดพาร่างนั้นไปหาหลงเฉินอย่างรวดเร็ว จากนั้นฝ่ามือหนึ่งก็ฟาดออกไปกลางอากาศ ภวังค์แห่งความคิดของหลงเฉินก่อตัวขึ้นอย่างวาวุ่นอีกครั้ง เป็นอย่างที่เขาคาดเดาเอาไว้ไม่มีผิดเพี้ยนว่า หวางซานผู้นี้จะต้องเก็บซ่อนพลังฝีมือที่แท้จริงเอาไว้ ก่อนหน้านี้ตัวเขานั้นไม่มีซึ่งความนึกคิดที่จะต่อสู้กับหวางซาน แต่เมื่อถูกกระตุ้นด้วยโลหิตของพี่น้องจนบ้าคลั่งขึ้นมา ถ้าหากไม่รับคำท้าทายนั้น เขาเองก็คงจะต้องเกิดความขัดแย้งภายในจิตใจของตัวเองอย่างแน่นอน ดวงตาของหลงเฉินมองไปยังฝ่ามือของหวางซานที่กำลังจะฟาดเข้ามา พลันบนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มอันแสนชั่วร้าย ราวกับเห็นแมลงตัวหนึ่งกำลังบินเข้ามาติดกับดัก ความโกรธแค้นของเขาปะทุขึ้นมาอย่างมหาศาล เทียบเท่ากับพลังทั้ง7สายภายในจุดตันเถียนที่กำลังไหลเวียนอยู่อย่างบ้าคลั่ง จากนั้นก็กวาดกำปั้นออกไปข้างหนึ่ง ตูม เสียงระเบิดดังขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน หลงเฉินสัมผัสได้ถึงขุมพลังสายใหญ่ สายหนึ่งไหลเวียนอยู่ในร่างประดุจกระทิงคลั่ง ฉุดกระชากไปมาอยู่ด้านใน จากนั้นร่างของเขาก็ได้ทะยานออกไปด้านหน้า ปึก ชิ้นส่วนเวทีทางด้านหลังก็ได้สั่นไหวไม่หยุด แผ่นไม้กระดานในระยะหนึ่งคืบก็ได้แหลกละเอียดเป็นผุยผง ฝ่ามือข้างนั้นถูกหลงเฉินหยุดเอาไว้ได้ในทันที แต่ร่างของเขากลับลอยกระเด็นออกไปไกลหลายคืบ แล้วค่อยร่วงลงสู่พื้น เป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งนัก เทียบกับพลังตอนกลางหรือตอนปลายได้เลย หรืออาจจะเรียกได้ว่ามากกว่าเลยก็ว่าได้หรือไงกัน หลงเฉินพยุงร่างลุกขึ้นจากพื้นไม่อาจปิดบังความตื่นตระหนกได้อีกต่อไป เดิมทีเขาคิดว่าหวังซานนั้นมีพลังยุทธอยู่เพียงแค่ ขั้นก่อโลหิตระดับที่4เท่านั้น แต่ในเวลานี้กลับต่างกันลิบลับ เขาว่าตัวเองไม่อาจที่จะต้านทานพลังอันมหาศาล จากชายผู้นั้นเอาไว้ได้ ช่างแตกต่างกันมากเกินไป ระหว่างพลังตอนกลางกับตอนปลาย เขานึกย้อนไปในช่วงที่ปะทะกับยอดฝีมือคิ้วเลข8ที่เหล่าสุรา แม้ว่าชายผู้นั้นจะไม่ได้ตอบโต้กลับมาด้วยพลังยุทธแต่อย่างใด หลงเฉินก็พอจะทราบได้ว่าชายหนุ่มคิ้วเลข8นั้น เป็นยอดฝีมือขั้นก่อโลหิตตอนปลาย บัดนี้หลงเฉินกำลังรวมพลังทั้ง7สายไว้ หากเทียบพลังต่อสู้กับก่อนหน้านี้แล้วถือว่าแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ว่าการมาเผชิญหน้ากับหวางซานที่เป็นถึงยอดฝีมือกอโลหิตตอนปลาย ก็ทำให้เขาต้องตกที่นั่งลำบากไม่น้อยเลย ก็แค่ขยะชิ้นหนึ่ง บังอาจหาญกล้ากล่าววาจาออกมาซะใหญ่โต มาท้าประลองกับคนอย่างข้าอย่างนั้นเหรอ ทั้งยังกล้าออกหน้าแทนผู้อื่น ทั้งยังหวังจะเป็นคางคกกินเนื้อห่านฟ้า ช่างน่าสังเวชจนข้าอยากจะขำจนตายแล้ว หวางซานก้าวเดินเข้ามาหาหลงเฉินอย่างช้าๆ บนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แสนเย้ยหยัน คนอย่างเจ้าช่างไม่เหมาะสม ที่จะหายใจร่วมอากาศเดียวกับข้า เช่นนั้น ข้าผู้นี้จะช่วยดับลมหายใจของเจ้าให้เอง อย่าได้ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดใจของชูเหยา ก็หยุดการเคลื่อนไหวของวางซาน นางคิดที่จะพุ่งออกไปแต่ก็ถูกขัดขวางเอาไว้ ไม่ได้ การประลองเป็นตายไม่อาจให้ผู้ใดสอดมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด ไทเฮาเตือนสติ ในเวลาเดียวกันก็ได้มีองครักษ์หลายสิบนายปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของชูเหยา เหล่าองครักษ์ที่ว่านั้นต่างก็เป็นยอดฝีมือด้วยกันทั้งสิ้น ชูเหยาจึงทำได้เพียงแค่กลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม เด็กเอ๋ยนั่งลงก่อน จะหยุดการประลองนี้ไม่ได้หรอก ปรมาจารย์หวินฉีกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ปรมาจารย์ได้โปรดช่วยเหลือหลงเฉินด้วย ชูเหยาอ้อนวอนด้วยใบหน้าที่มีน้ำตาอาบแก้ม วางใจเถอะ ในสถานการณ์เช่นนี้ที่ไม่เห็นแก่หน้าของชายชราผู้นี้ ข้าย่อมต้องช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว ปรมาจารย์หวินฉียิ้มขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อได้ยินปรมาจารย์หวินฉีกล่าวมาเช่นนั้น ชูเหยาจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาได้บางส่วน ปรมาจารย์หวินฉียังกล่าวต่ออีกว่า เฝ้ามองกันไปก่อนเถอะ หลงเฉินนะไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ เขาคงจะมีไพ่ตายของตัวเองอยู่แล้ว ชูเหยาพยักหน้าไปมาอย่างว่าง่าย ถึงแม้ว่าจะรู้จักหลงเฉินได้เพียงไม่นาน แต่นางก็ยกย่องว่าหลงเฉินนั้นเป็นคนที่พึ่งพาได้มาก ถึงที่สุด ตั้งแต่นางเคยพบเจอผู้ใดมา เพียงแต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดในตอนนี้ ถึงได้รู้สึกจิตใจว้าวุ่นได้ถึงเพียงนี้ เมื่อชูเหยาได้สติรับทราบถึงการกระทำของตนเมื่อครู่ ที่เป็นจุดสนใจให้กับสายตาหลายคู่ จึงอดไม่ได้ที่จะมีใบหน้าแดงก่ำขึ้นมา ทำไปได้เช่นไรกัน ช่างน่าอับอาย จนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีเลยเชียว หนึ่งในสายตาเหล่านั้นก็มาจากเซี่ยฉางเฟิงด้วยเช่นกัน เดิมทีก็คิดว่าหากหลงเฉินตายไป ก็คงจะไม่เป็นมารหัวใจของตนอีกต่อไป จึงรู้สึกจิตใจสงบลงคล้ายกับว่าไม่เกิดสิ่งอันใดมาก่อน แต่ทันทีที่เห็นว่าชูเหยาให้ความสำคัญต่อหลงเฉินมากถึงเพียงนั้น ก็เกิดเพลิงโทสะลุกโชนขึ้นมาทั่วทั้งร่าง จึงได้ตะโกนออกไปสุดเส้นเสียง หวางซาน หยุดวาจาไร้สาระได้แล้ว จัดการมันซะ เมื่อได้ยินคำสั่งของเซี่ยฉางเฟิง หวางซานเดินเข้าไปใกล้หลงเฉินมากขึ้น เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มอกแล้วกล่าวออกไป เจ้าหนู ข้าจะขอมอบคำพูดให้ประโยคนึงก่อนที่เจ้าจะตาย จงดูพลังฝีมือของตัวเองให้ดีก่อน มีคนจำพวกหนึ่งที่เจ้าไม่ควรสมควรไปตอแยด้วย หวางซานหัวเราะเสียงดังด้วยความสะใจ แล้วก็ฟาดฝ่ามือข้างหนึ่งไปที่ร่างของหลงเฉิน แต่ทว่าฝ่ามือของเขากลับไร้ซึ่งซุ้มเสียง ไร้ซึ่งสภาวะใดๆ ใจกลางของฝ่ามือปรากฏเพียงรอยสีเหลืองเข้ม อันเป็นทักษะยุทธระดับสูงชนิดหนึ่ง ผู้คนรอบลานประลองเปิดตากว้างขึ้นมาด้วยความตกใจ วางซานเป็นถึงยอดฝีมือขั้นกอโลหิตตอนปลายผู้หนึ่ง ที่แข็งแรงทั้งทักษะยุทธรวมไปถึงพลังการต่อสู้ ฝ่ามือข้างนั้นของเขาที่กำลังเคลื่อนลงไป คงจะทำให้ร่างของหลงเฉินแหลกละเอียดได้อย่างไม่ต้องสงสัย หญิงสาวส่วนหนึ่งไม่อาจทนเห็นความเจ็บปวดได้จนต้องหลับตาลง ไม่อยากจะคิดภาพที่หลงเฉินนั้น มีโลหิตชโลมร่างแล้วไหลอาบไปทั่วเวที แต่บนใบหน้าของหลงเฉินกลับไม่ได้แสดงอาการตื่นตกใจเลยแม้แต่น้อย เขาเอ่ยวาจาออกมาอย่างเย็นชาว่า คนตายย่อมไม่อาจกล่าววาจาออกมาได้ เจ้ากล่าวได้ถูก จงดูพลังฝีมือของตัวเองให้ดีก่อน มีคนจำพวกหนึ่งที่เจ้าไม่สมควรไปตอแยด้วย ซูม ฝ่ามือของหวางซานที่กำลังฟาดลงมาถูกหลงเฉิน สวนกลับไปด้วยคมหมัดข้างหนึ่ง ในขณะที่หลงเฉินเพ่งมองไปยังหมัดนั้น จุดดารากักวายุที่ใต้ฝ่าเท้าของเขาได้ไหลเวียนพลัง อันมหาศาลอย่างรวดเร็ว ส่งไปยังบริเวณจุดตันเถียน เดิมทีมีเพียงแค่พลังทั้งสาย ไหลเวียนอยู่อย่างช้าๆ แต่พริบตาเดียวเท่านั้นกลับเพิ่มพูนนับหลายสิบเท่า รวมทั้งการไหลเวียนด้วยความเร็วดังพายุกรรโชกอย่างรุนแรง เพียงพริบตาเดียวหลงเฉินได้ปะทุพลังไร้ขีดจำกัดครอบคลุมไปทั่วทั้งร่างกาย แทรกซึมไปทุกอณูเนื้อเยื่อ ประดุจคลื่นยักษ์ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างไรอย่างนั้น ตูม ทั้งหมัดทั้งฝ่ามือปะทะกันด้วยพลังอันแกร่งกล้าของทั้งสองฝ่าย ก่อเกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วทุกสารทิศ อานุภาพทำลายล้างอันน่าหวาดกลัว ทะลวงบรรยากาศโดยรอบให้คละคลุ้งไปด้วยเศษละออง สายลมที่ปั่นป่วนพัดเข้าไปยังร่างของผู้คนที่เฝ้ามองอยู่ห่างจากเวทีในระยะ19 จนแทบจะยืนไม่อยู่ ต้องถดถอยออกไปนับหลายสิบก้าว พวกเขาไม่เคยพบเจอการต่อสู้ที่ดุเดือดเฉกเช่นวันนี้มาก่อน นี่เป็นพลังของมนุษย์อย่างนั้นหรือ บัดนี้สายลมจากการปะทะได้ถูกพัดผ่านไป ถูกแทนที่ด้วยหมอกควันที่เข้าปกคลุม ชั่วครู่ทุกสิ่งทุกอย่างได้สลายหายไปจากบรรยากาศ เผยให้เห็นเศษไม้กระจายไป ทิศ เวทีแหลกลานไม่เหลือเคราคงเดิม ท่ามกลางพื้นที่ว่างเปล่านั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยแตกร้าวดังใยแมงมุม เมื่อสภาพอันยับเยินนั้นสงบลงก็ปรากฏสองเงาร่าง ยืนประจันกันอยู่ หมัดและฝ่ามือยังคงประสานกัน แววตาของชายหนุ่มทั้งสองจ้องเขม็งกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ในเวลานี้บนใบหน้าของหว่างซานเต็มเปี่ยมไปด้วยอาการแตกตื่น กระบวนท่าเมื่อครู่นั้นเขาได้ใช้พลังทั้งหมดออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่อาจสร้างความเสียหายอันใดต่อหลงเฉินได้ อีกทั้งยังสัมผัสได้ถึงพลังบนหมัดของหลงเฉินที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ประดุจคลื่นมหาสมุทรที่ซัดเข้าหาชายฝั่งอย่างบ้าคลั่ง ยากที่จะต้านทานสภาวะพลังอันมหาศาลนี้ได้ หว่างซานปะทุพลังทั้งหมดออกมา แต่ก็ยังไม่อาจสลายพลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอาฆาตแค้นจากหลงเฉินได้ พลังของหลงเฉินนั้นเสมือนกับไร้ซึ่งจุดสิ้นสุด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาหวาดกลัว จนไม่อาจหยุดยั้งเหงื่อที่หลั่งไหลออกมาท่วมร่างได้ ในเวลานี้ทั้งเซี่ยฉางเฟิงและเว่ยชางเองต่างก็ลุกฮือขึ้นมาอย่างไม่เชื่อสายตา ใบหน้านั้นช่างดูแตกตื่นกับพลังที่อยู่นอกเหนือจากความคาดหมายของพวกเขาไปทั้งสิ้น เป็นไปได้ยังไงกัน เซี่ยฉางเฟิงสบถออกมา เป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าหนูผู้มีพลังแค่ขั้นก่อรวมระดับที่7จะสามารถทานรับการปะทุพลังอันมหาศาลเช่นนั้นได้ พลังนั้นแทบจะไม่แตกต่างไปจากยอดฝีมือขั้นก่อโลหิตตอนปลายเลย ผู้คนทั่วทั้งเขตลานประลองต่างตกอยู่ในห้วงแห่งความตกตะลึง แม้แต่ปรมาจารย์หวินฉีที่มักจะอยู่ในสภาพที่สงบนิ่ง กลับมีดวงตาทั้งคู่รวมไปถึงร่างกายสั่นไหวขึ้นมา ยังไม่อาจข่มเอาไว้ได้ ชูเหยามีใบหน้าที่ปกคลุมไปด้วยอาการชื่นชม แววตาคู่งามนั้นจ้องมองไปยังเงาร่าง ประดุจเทพสวรรค์ลงมาจุติอยู่เบื้องหน้าอย่างไรอย่างนั้น เจ้าอ้วนและพวกพ้องต่างก็ปากอ้าตาค้างกันไปตามกัน ก่อนนี้ได้คิดว่าการที่จะเผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นก่อโลหิตตอนปลายผู้หนึ่ง ย่อมคิดว่าหลงเฉินจะต้องตายตกไปอย่างแน่นอน พี่หลงช่างเก่งกาจเหลือเกิน สายตาที่จดจ้องอย่างไม่กระพริบของสือเฟิง เขานึกขึ้นได้ว่าหลงเฉินคอยช่วยหลอมโอสถให้ เหตุใดไม่ฟังคำของหลงเฉิน เอาร่างกายที่เขาช่วยสร้างขึ้น ไปให้ผู้อื่นบดขยี้จนไม่อาจเคลื่อนไหวได้ ยังดีที่เจ้าลิงผอมช่วยพยุงเอาไว้ ท่ามกลางสนามรบที่พังยับเยิน หลงเฉินยังคงเปล่งประกาย รังสีสังหารออกมารอบด้าน ประดุจเพชฌฆาตที่กระหายโลหิตอย่างไรอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันก็เหมือนกับกำลังถูกกัดกินเข้าไปถึงจิตวิญญาณ ต่อให้เขาจะโง่งมไปมากกว่านี้ก็คงจะมองออกว่า ความเยือกเย็นที่แผ่ออกมานั้นย่อมมาจากหลงเฉินอย่างไม่ต้องสงสัย อีกฝ่ายเพียงแค่หลอกใช้ตน เพื่อหลอกล่อให้หลงเฉินเข้าสู่กับดัก ที่ได้ตระเตรียมเอาไว้แล้ว และหลงเฉินเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่ากับดักนี้อาจจะทำให้เขามีโอกาสตายได้ถึง9ส่วน แต่ก็ยังไม่วายที่กระโดดเข้าไปเองอย่างไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย สิ่งนี้ได้ทำให้ชายชาติทหารที่เข้มแข็งดังเหล็กกล้าอย่างสือเฟิง อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมา ปึก แล้วก็มีเสียงปะทุดังขึ้นมาอีกครั้ง หลงเฉินตะโกนขึ้นมา เสียงก้องกังวานพร้อมกับพลังมหาศาลที่ไหลเวียนออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง จนทำให้หวังซานต้องถอยร่นออกไปไกลด้วยร่างกายที่กำลังสั่นเทา หวังซาน ถ้าหากวันนี้ข้าไม่อาจทำให้เจ้าหลั่งโลหิตภายใน5ก้าวได้ ข้าจะไม่ไปพบเจอกับแสงตะวันในวันพรุ่งนี้อีกเลย ซุ้มเสียงของหลงเฉินได้เสียดแทงเข้าไปยังก้นบึ้งหัวใจของเขาเอง ลึกล้ำดังนรกชั้นที่9พลันก็ได้ปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างท่วมทะลัก จนเกิดคลื่นวายุเปลี่ยนสีขึ้นมารอบบรรยากาศ สั่นคลอนจิตใจของผู้คนทั้งหลายที่กำลังยืนมองอยู่อย่างไม่ละสายตา <laughs> ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังอันแกร่งกล้า แต่การฆ่าคนนั้นไม่ได้พึ่งพาแค่พลังอย่างเดียวเท่านั้น หวังซานหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา ทว่ามีอยู่ข้อหนึ่งที่เจ้ากล่าวออกมาได้ถูกต้อง เจ้าจะไม่ได้เห็นแสงตะวันในวันรุ่งขึ้น นั่นก็เพราะว่าเจ้าจะต้องตายลงในค่ำคืนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย คำพูดของหวางซานทำให้ผู้คนทั้งหมดได้สติขึ้นมา การต่อสู้ของพวกเขาในครั้งนี้ เพียงการประลองฝีมือของสองจักรวรรดิ แต่ก็เป็นแผนการร้ายที่ตั้งเป้าไปที่หลงเฉินมาตั้งแต่แรกแล้ว หลงเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกเฮือกหนึ่ง แล้วก็ยื่นกำปั้นข้างหนึ่งซัดออกไปอย่างช้าๆ ทั่วทั้งร่างก่อเกิดการหมุนวนของสายลมขึ้น จนอาภรณ์คลุมยาวได้ปลิวไสวไปมาตามแรงลม เส้นผมสีดำเริงระบำอยู่บนศีรษะ ท่าทางของเขาในตอนนี้คล้ายกับ มีเทพสงครามลงมาจุติอยู่ในร่าง เช่นนั้นก็ลองดูว่าผู้ใดกัน ที่จะไม่ได้เห็นแสงตะวันในวันรุ่งขึ้น จบตอน